มาร่วมกันลดขยะขวดแก้วไปด้วยกัน สถานีต่อไปเกาะเต่า เป็นอีกข่าวดีนะคะที่โครงการดีๆอย่าง Green Living รักเกาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ ซี พี ออ และ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ปลาเคยพาไปดูที่เกาะพะงันค่ะ โครงการนี้ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ เพื่อสิ่งแวดล้อมไทย และล่าสุดเป้าหมายใหม่เพื่อทำให้เกาะไทยยังคงเป็นสถานที่ที่สวยงาม กับภารกิจใหม่เกาะไทยไร้ขยะที่เกิดจากขวดแก้ว ซึ่งจะไปเริ่มกันที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมมือกับกรมควบคุมมลพิษ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมการท่องเที่ยว เทศบาลตำบลเกาะเต่า มูลนิธิการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมัน บริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชน สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเกาะเต่า และชมรมรักเกาะเต่า เครือข่ายทั้งหมดนี้ค่ะได้ร่วมกันลงนามในโครงการการจัดการขยะบรรจุภัณฑ์ตลอดห่วงโซ่คุณค่า ด้วยการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ พัฒนาระบบขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิต และการทำระบบจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่เกาะเต่า มุ่งสู่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ หรือ Eco Tourism หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นความร่วมมือกันระหว่างนักท่องเที่ยวประชาชน ภาครัฐและเอกชน ที่มีเจตนารมณ์ร่วมกันในการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกาะเต่าเป็นแหล่งดำน้ำที่คงความสวยงามไม่มีขยะพลาสติกในทะเล ไม่มีขวดแก้วตกค้างในพื้นที่ อย่างที่ปลาเคยเล่าให้ฟังนะคะว่าการจัดการขยะบนเกาะเนี่ยยากกว่าการจัดการขยะบนบกหลายเท่าเลย และยิ่งเป็นขวดแก้วแล้วก็นอกจากจะไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวแล้วก็สัตว์น้ำด้วยค่ะ ถ้าหากว่ามันแตกเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งโครงการนี้ค่ะ เซเว่น อีเลฟเว่น บนเกาะเต่ายังคงเดินหน้านโยบาย เซเว่น Go Green เพื่อสิ่งแวดล้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยนำร่องในการปรับเปลี่ยนสินค้าที่ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นแก้ว เช่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และน้ำอัดลม ให้เป็นกระป๋องอลูมิเนียมแทน เพื่อให้ขยะเหล่านี้ค่ะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนและลดผลกระทบที่เกิดจากขยะบรรจุภัณฑ์อย่างไม่ถูกต้อง ซึ่งเริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาค่ะ เกาะในประเทศไทยค่ะถือว่าเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติอันดับต้นๆของโลก เป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางไปเยี่ยมเยียนจำนวนมาก หากเราแก้ปัญหาขยะได้อย่างถูกต้องก็ดีต่อภาพลักษณ์และดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย และในท้ายที่สุดค่ะเราก็จะสามารถทำให้เกาะเต่าและอีกหลายๆเกาะของไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนต่อไป ดังนั้นมาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันเยอะๆนะคะสามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารสิ่งแวดล้อมทั่วโลกได้ทุกช่องทางของทาง Spring News และเว็บไซต์ spring news dot co dot th Keep the world เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลก